ไม่ใช่สวัสดีครับ
หากู
เอาละ สวัสดีครับ
กูรอคนเดียวเลยเนี่ย
แอร์แรงช่
ไว้เป็นเจ้าภาพเลย นั่งอะไรกินเหรอกินเค้กกัน
เจ้าภาพเลยที่หนี
นี่กูรอมาจ่ายตังค์เลยเนี่ยเจ้าภาพ
มาถึงจังหวะเลย
ต้องจ่ายตังค์
ำอุ้ย ปิดยากมาก
กูลองกินกูลองมึงไม่มาแล้วนะ ทำอะไร
มาค่ะ ปิดไฟได้ไหมไม่ได้ใช่ปะ
เออรอเนี่ยกูเค้กรอมา
มา เฮ้ยอย่าเพิ่งดู
เอายากเลยพอ
ไม่กล้าอะไรอ่ะ
ให้หนูมีความสุขให้หนูมีความสุขนะ เก่งให้น้ำมนต์เป็นคนเก่งนะ มีความสุขมีความสุขเยอะๆ
เรียนเก่งๆนะคะ น้ำมนต์อธิษฐานเร็วขอให้อะไร
มันมีจะเป่า
เป่าเลยเป่าดิ
เป่าแล้วเร็วเร็ว
อุ้ยอะไรอุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ไหม
กินอะไรสั่ง กินอะไรสั่ง มึงกินอะไรกินข้าวกินอะไร
กินสีพ่อนั่งกินต่อด้วย
ไปนั่งกินที่บ้านไหม กินอะไรมา เดี๋ยวนั่งกินบ้านกูแล้ว
ทิ้งเลยเนาะเทียนเนาะ
ไปมึงเนี่ยมึงมีกูนะ
ใช่ไหม
มึงนี่มีกูหลายงานแล้วเนี่ยเนี่ย ไม่เดี๋ยว
เรียบร้อย
โอ้เราจาน
เดี๋ยวกินที่บ้านสั่งกินที่บ้าน
ตัดเอาใครเอาหมี
กูสั่งกินที่บ้าน
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
พ่อหอมเอาอะไร พ่อหอมตรงไหนลูก
จะเอาหมีเอาหมีเหมือนกัน
เอาหมีคนละครึ่งนะ
เอออันนี้มัน
อุ้ยอย่าชิบหายแล้ว เลอะเดี๋ยว เอ้ยอย่าเพิ่งลูก
อย่าเพิ่ง
มา
กินไม่ได้เดี๋ยว
ไม่กล้าตัดอะมันเละอะ
หนูอยากเอาหมีอ่ะ
ไอ้ตุ๋นกินไม่ได้เดี๋ยวฟันกู
มันออกมาสักพักแล้วไง
เราขึ้นเลยนะ
ตืดตักเลยก็ได้มั้ง ใช้ช้อนไหนก็ได้
เดี๋ยวแตกลูกเอาวางไว้เดี๋ยวแตกเดี๋ยวมาหยิบให้เดี๋ยวมาหยิบ
มันถึงตรงนี้ หนูอยากเอาหมีอ่ะ
เดี๋ยวก็
หนูอยากเอาหมี เดี๋ยวหนูจะเอาแค่ตูดมันนะ หนูจะกินที่หน้ามัน
อ๋อข้างล่างมันเป็นแบบฐานเป็นเค้กเกอร์
ใช่